มาถ่ายชมสวนเราหน่อยนะจ๊ะ นี่น้ำฝนตกจ้ะ ก็จะเป็นสีนี้นะจ๊ะ ขุ่นเลยค่ะ ตกวันไหนไม่รู้ นี่นะจ๊ะ บ้านสวนของเรา จะรกๆหน่อยนะคะ มาแค่เสาร์อาทิตย์ ทำกันอยู่สองคน ตายาย มันก็จะยากนิดนึงนะจ๊ะ จันทร์ถึงศุกร์ไปทำงาน มีอะไรหักไปตายบ้างนะคะ ทีนี้เอามาปลูกใหม่นะคะ ริมคลอง ก็จะให้ดันดินไว้ แล้วเพิ่งย้ายนางออกมา ให้สุดพื้นที่เลยค่ะ นี่ค่ะ เขตรั้วเราอยู่แค่ตรงนี้ บ้านสวนของเรา อันนี้ยังไม่เคลียร์นะคะ จะเคลียร์อยู่นะคะ ก็จะเคลียร์อยู่นะคะ ป่ามุมนี้ เคลียร์ไปแล้ว ตอนแรก รกอีกแล้วนะคะ ค่อยๆเคลียร์ ค่อยเริ่มปลูกใหม่นะคะ นี่หักค่ะ เรื่องหักเรื่องแรงปกติค่ะ ก็ปลูกใหม่ ปลูกใหม่เรื่อยๆ นะคะ เรา ไปชม บ้านสวนของฉัน นี่ลูกเหรอตะลิงปิง มัลเบอรี่ฉัน ดอกดิน ค่ะ ชมบ้านสวนสัก สองนาที บรรยากาศ สวนฉัน นิดๆหน่อยๆพอละ สองนาที บาย สวนฉะเชิงเทราจ้า